สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ blackpink นะคะ ก็ได้เริ่มทัวร์คอนเสิร์ต World Tour Born Pink โดยแวะที่สิงคโปร์ค่ะ และก็ได้โชว์เสน่ห์อย่างน่าหลงใหล และอย่างไรก็ตามนะคะ ลิซ่าก็เป็นคนที่ขโมยซีนการแสดงอย่างปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่กล้าหาญของเธอค่ะ ด้วยการเปิดหน้าผากของเธออย่างสง่างาม อันเป็นสัญลักษณ์ของเธอ ส่งคลื่นแห่งความชื่นชมไปทั่วสถานที่จัดงานค่ะ ชาวเน็ตและแฟนๆนะคะ ต่างก็ตกตะลึงกับเสน่ห์อันน่าหลงใหล และอันเป็นที่รักที่เล็ดลอดออกมาจากลิซ่า ราวกับว่าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ทรงผมนี้นะคะ นับเป็นก้าวสำคัญที่ไม่เคยมีมาก่อนในอาชีพการงานอันโด่งดังของลิซ่าด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ